ถอดแบบคานอย่างเร็วทำอย่างไรมาดูกันสวัสดีค่ะจอยวิศวกรโยธานะคะวันนี้นะคะจะมานะคะ ถอดแบบคานอย่าง รวดเร็วนะคะอันนี้จะเป็นแปลนนะคะแปลนคานนะคะก่อนอื่นเลยนะคะคานนะคะแต่ละเบอร์นะคะเราต้องเช็คว่ามีคานกี่เบอร์อะไรบ้างนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของคานนะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะถ้าดูจากในแบบนี้ค่ะเราก็ต้องรวมนะคะเบอร์คานแต่ละเบอร์นะคะเช่นอะไรเช่น B2 นะคะมีความยาวรวมทั้งหมดเท่าไหร่จากแบบนี้สมมติว่า30 เมตร B2 30 B1 20 B3 10 เมตรเราก็จะเขียนไว้นะคะในกระดาษนะคะแล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาดูนะคะอันนี้ก็จะเป็น1นะคะรวมเบอร์คานแต่ละเบอร์นะคะว่าเท่าไหร่ได้กี่เมตร นะคะได้กี่เมตรได้กี่เมตรแล้วเราก็จะมาเขียนไว้ที่2นะคะขั้นตอนที่2ก็คือดูแบบขยายคานแบบขยายคานแต่ละเบอร์นะคะอันนี้ก็คือ เป็นแบบคานที่จอยสมมุติขึ้นมานะคะแต่ละเบอร์นะคะก่อนอื่นเลยเราก็หาอะไรคะตัวเหล็กเมนก่อน DB12 นะคะหาเหล็กเมนนะคะ DB12 สมมุติว่าคานตัวนี้นะคะเบอร์นี้ยาว20 เมตร ยาว20 เมตรนะคะความยาวที่หามาได้20 เมตรนะคะ DB12 เท่าไหร่คะบน2ล่าง2ก็เป็น4เบอร์เดียวกันเนาะ DB12 DB12 4 คูณความยาวเท่าไหร่คะ20ก็ได้เท่ากับ80 เมตรนะคะอันนี้ก็ได้เท่ากับ80 เมตรหาความยาวปลอกแต่ละปลอกนะคะก็คือ เราใช้ความยาวเต็มเลยนะคะปลอก 0.2 แล้วก็ 0.3 0.3 ก็จะมี2ขา 0.2 ก็จะมี2ขาเหมือนกันนะคะ .6 .7 .8 นะคะก็จะเป็น1พอดีถูกไหมคะก็จะเป็น1เมตรนะคะปลอกนะคะปลอกที่ใช้นะคะ1เมตรพอดีเลยที่ใช้1เมตรเราก็จะมาหาว่าจำนวนกี่ปลอกนะคะความยาว20ระยะแอดเท่าไหร่นะคะระยะแอด20เราก็นำ20นะคะ20หาร10ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ20 เมตร20 เมตรหารนะคะ.2 กด20หาร2ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่100ปลอกนะคะ100ปลอกแต่เราก็จะบวกไป1เสมอนะคะเนื่องจากว่าระยะของปลอกนะคะ จะทำให้มีช่องว่างสมมติว่า3ปลอกจะได้ช่องว่าง2ช่องก็คือ 0.4 นั่นเองอันนี้เราก็จะบวกเพิ่มไป1ปลอกเป็นเท่าไหร่คะ101ปลอกเราก็ต้องคูณด้วย101จะได้ความยาวนะคะของ RB6 นะคะ101 เมตรมานะคะอันนี้เราก็จะถอดแต่ละตัวไว้นะคะหาจำนวนปลอกเมื่อกี้หาไปแล้วนะคะเท่ากับ101นะได้จาก20 เมตรหาร 0.2 ระยะเรียงนะระยะแอดนะคะได้เท่ากับ100พอได้100แล้วก็ทำไมคะบวก1นะคะอันนี้บวก1เสมอแล้วคอนกรีตนะคะคอนกรีตเราก็จะนำ 0.2 คูณ 0.3 นะคะ กว้างคูณยาวกว้างคูณลึกนะคะแล้วก็คูณความยาวก็คือ20 เมตรก็จะออกมาเป็นตัวเลขนะคะ 0.2 คูณ 0.3 แล้วก็คูณด้วย20 เมตรก็จะออกมา 1.2 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ ลูกบาศก์เมตรนะคะในส่วนของไม้แบบนะคะในส่วนของคานตัวนี้จะเป็นคานคอดินด้านล่างจะไม่ได้มีแบบนะคะเราจะเข้าแบบแต่ด้านข้างนะคะแล้วก็ปิดหัวท้ายบางคนอาจจะคิดหรือไม่คิดก็ได้นะคะ ด้านข้างนะคะ 0.3 ความยาว20ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 0.3 คูณ20 เมตร แล้วก็ทำไมคะคูณ2ด้าน คูณ2ด้านก็จะเป็นอะไรคะ 0.3 คูณ20แล้วก็คูณ2ด้านเท่ากับ12ตารางเมตร12ตารางเมตรนะคะ12ตารางเมตรเราก็เอาข้อมูลที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะไปรวบรวมนะคะว่าเท่าไหร่นะคะไปใส่ตารางนะคะซึ่งเป็นตาราง Excel นะคะ ตาราง Excel นะคะว่าเหล็กเบอร์นี้นะคะเหล็กเบอร์12นะคะ16แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นเบอร์12นะคะเท่าไหร่พอรวมทั้งหมดเหล็ก12แล้วเราก็จะเผื่อเปอร์เซ็นต์ในส่วนของเหล็กแต่ละเบอร์นะคะเผื่อถ้าเผื่อตัดอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีอย่างรวดเร็วที่คำนวณ ถอดแบบในส่วนของคานนะคะตัว Excel จะเป็นแบบไหนนะคะตัว Excel นะคะก็จะเป็น ในส่วนของExcel BOQ เลยค่ะจะใส่ปริมาณงานพร้อมด้วยราคานะคะเดี๋ยวจอยให้ดูตัว Excel นะคะExcel ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เลข16เลข12นะคะมีปริมาณเท่าไหร่ปริมาณที่เห็นอยู่ใน BOQ คือเป็นปริมาณที่บวกเปอร์เซ็นต์เผื่อแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วจะมีราคาวัสดุนะคะอันนี้ก็เราไปสามารถหาเองได้ราคาค่าแรงอันนี้ก็สามารถหาแต่ละจังหวัดได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะอยากเรียนรู้นะคะ การถอดแบบทั้งหลังเลยนะคะแนะนำเป็นเล่มนี้เลยค่ะฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยค่ะขอบคุณทุกการติดตามเลยสวัสดีค่ะ